อีกดอกครับผม หม่องละดอก ไปเรื่อยๆ เลยครับผม ใช่ครับ ปาด สองดอกงามๆ ครับผม บ่ถือบ่เฒ่าครับ กอแดงคือเก่าครับ ผึ้งคามครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2568 ครับ ครับ มื้อนี้พ่อผมตีกับพาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วครับผม หลังจากเมื่อวานหยุดไปมื้อหนึ่งครับผม ก็บ่แม่นหยุดพี่น้อง ก็มาหาอยู่ครับเมื่อวาน แต่บ่ได้บ่หมานครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งครับผม ได้เห็ด 10 กว่าดอกครับเมื่อวานนี้ ครับ มื้อนี้ก็ไปลุ้นใหม่ครับผม ว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ หมายกับบ้านหนองจองฮ่องไฮคือเก่าแล้วครับผม ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับผม พ้อแล้วครับผม ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง ผึ้งคามครับ แนมไปกับผึ้งขาวน้อยครับผม ครับ ผึ้งขาวน้อยนะครับ ช็อกโกแลตครับผม ครับ สามดอก บังครับผม <laughs> เห็ดผึ้งช็อกโกแลต พี่น้องมันพาเอิ้นครับ สามดอกครับ แดงขาลายครับพี่น้อง แดงขาลายครับผม บานนี้แหละครับ อีกดอกครับผม อยู่หกแท้ครับ สองดอกนี้งามพี่น้อง ตั้งกล้องยากครับผม ครับ ดอกนี้งามพี่น้อง โอ้ กล้องที่ล้ม โอ้ย ดอกครับผม ดอกที่สองครับ งามครับ อีกดอกครับผม น้องดำครับผม สองดอก อีกมินิหนึ่งครับ ช็อกโกแลตอีกครับผม อุ้ย ออกอยู่ในไหนครับ ดอกใหญ่ๆ เลย ขาเพิ่นพี่น้อง ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นครับ ดอกกำลังมินิเลยครับ เขาดงครับ โอ้ย ดอกแรกแหกหมาน คือมาดอกน้อยแท้พี่น้อง ดอกเดียวอีกต่างหากครับ ผึ้งขาวอีกดอกครับ หลังแตกเลยพี่น้อง อีกดอกงามๆ ครับ เขาดงอีกแล้วครับผม ครับ ไข่เห็ดละโงกครับ ไข่เดียวครับผม แม่นครับ เห็ดละโงกครับผม ขาวดิน เก็บเรียบแล้วมื้อนี้ครับ ผึ้งไข่ครับผม ผึ้งขาว ผึ้งไข่ครับ ขาลายครับ ขาเกือบสลายพี่น้อง <laughs> เกือบเบิด อีกสองดอกครับ ขาลายๆ แล้วครับผม เอ้า <laughs> เป็นคือกันอีกแล้วพี่น้อง ขาหลุดครับ หาเห็ดซุมื้อก็แทบจะบ่ได้แกงแล้วพี่น้อง เห็ดมันก็หายากแล้วครับ มันก็เริ่มเซาออกแล้วครับผม เห็ดแห้งไปแน่แล้วครับ ออกห่างๆ แล้วครับผม ผึ้งหอมครับ ผึ้งไข่ครับ ป๊าดพี่น้อง ผึ้งไข่ดอกนี้ครับ ส้มขาครับ อุ้ย ว่ามันขาเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผม งามๆ ครับ ดอกที่สองครับผม เห็นอีกแล้ว นี่ครับ ใต้ใบตองครับผม แดงๆ ครับผม แดงก็เก็บครับ บ่ได้แกงครับ กอแดงแกงหวานพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ โอ้ย แดงงามหลายครับ กดครับ สวยหลายครับ อีกดอกครับ คนละครึ่งครับผม กอแดงคือเก่าครับ ผึ้งหอมครับ ขาลายครับ ขาลายครับ ปาด สองดอกงามๆ ครับผม บ่ถือบ่เฒ่าครับ มื้อนี้แก้มือสำเร็จบ่น้อพี่น้อง <laughs> เมื่อวานก็บ่ได้บ่หมานละ มื้อนี้ก็เป็นจั่งใดน้อ แต่ว่าก็หมานมาแน่กว่าเมื่อวานล่ะครับผม เมื่อวานก็ได้บ่หลายเลยบ่ได้เฮ็ดคลิปครับผม บ่ได้ลงคลิปให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งเลยครับ เห็ดอีหยังล่ะครับนี่ แดง ผึ้งไข่ครับปานนี้ หม่องละดอก ไปเรื่อยๆ เลยครับผม ยามเห็ดเพิ่นอึดแล้วครับ เห็ดวายไปแน่แล้วครับผม น้องดำครับบัดนี้ ครับผม สาม สี่ดอกครับ ดอกที่สี่ครับผม ดอกยังนี่อีกครับ น้องดำ ครับ ครับผม ดอกนึงครับ สี่ดอกครับ ครับ อีกดอกนึงครับ น้องดำ ครับ อีกครับ ดอกนี้ เป็นลุงเป็นป้าครับผม บ่ทันเป็นแม่ใหญ่ <laughs> นี่ครับผม ลุงป้าอาวอาแล้วครับ อีกดอกครับผม น้องดำ ดอกนี้คือมินิแท้เนาะพี่น้อง <laughs> มันดอกบ่ใหญ่ แต่ว่าสิบานแล้วครับ โอ้ อีกดอกหนึ่งครับ แดงหนาครับ สองดอก แดงหนาแล้วก็แดงหลังส่ำครับผม ขาลายครับ อีกดอกครับ ขาลายๆ เลยครับ น้องดำอีกดอกครับผม เห็นขาลายครับบาดนี้ โอ้ย พี่น้อง เห็ดน้องดำแล้วก็มาเห็นขาลายเลยครับ ดอกงามๆ คือกันครับ จะปลูกเลยครับผม อีกดอกหนึ่งครับผม ขาลายคือเก่าแล้วครับ โอ้ อ้าว ดอกนี้คือเป็นสันพี่น้อง ดอกกับขาไปคนละทาง ครับผม ขา ดอกหลุดครับ แดงหนาครับ แดงหลังส่ำครับผม <laughs> ตัวดอกน้อยๆ ครับ ดอกครับ เอา แปลกหลายพี่น้อง <laughs> บ่แม่นสิเป็นเลขบ่ครับ <laughs> เฮ็ดจั่งใดจั่งมาออกแนวนี้ครับผมนะ สองขาสองดอกครับ ติดกันครับ ขาลายอีกครับผม หนึ่งดอกครับ เห็ดแดงครับผม คันเป็นแนวนี้พี่น้อง ย่านได้ลงห้วยอยู่ครับมื้ออื่นนี่ <laughs> หากินหมกปลาซิวเนาะครับ อ้าว เห็ดหยังนี่ กุกุอยู่นี่ดี ดอกแดงๆ อุ๊ย นี่ว่าแม่นเห็ดกอพี่น้อง เห็ดแดงหนาครับ อีกดอกแดงๆ ครับ น้องดำครับผม นี่ว่ามันหน่วยอีหยัง <laughs> มึงไงครับผมสีเพิ่น เห็ดตื้อครับ <laughs> เอ้ย สมชื่อ อีกดอกครับผม ใต้ใบตองนี่ครับ นี่ เอา เนี่ยไปก็เห็นอีกเลยครับ ตัวสอง อุ้ย สองพุ่นครับ มาเห็นดอกหนึ่งพี่น้อง แต่ว่ามาฮอดไกลๆ เพิ่นมีสองดอก น้องดำ ดอกละคำครับผม สวยๆ เลยครับ พ้ออีกดอกแล้วครับ แนมไปก็เห็นอีกแล้วครับ โอ้ย โอ้โห คกปุ่นพี่น้อง กอแดงพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เลยครับ บานเปิงครึ่ง ล้างได้อยู่ครับ ครับผม อีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้งามครับ ฝ่าบ่ได้ครับ หญ้าเข้าป่าครับ โอ้ย สวยหลายครับ โอ้ อีกดอกครับผม ใส่กระตาก่อนครับ โอ้ย ครับผม อีกดอกหนึ่ง คือบานเปิงเคิงแล้วพี่น้อง ได้บ่เนาะ โอ้ย ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับผม ลุงทองครับ อ้าว ได้ครับ ดอกน้อยๆ พุ่นครับ บางหันมีแต่ดอกบานเปิงเคิงเปิงเคิงพี่น้อง <laughs> ผึ้งเขาน้อยครับ ครับ ดอกน้อยๆ เพิ่นก่อนครับ อีกดอกครับผม พุ่นอีกดอกครับ อยู่ในป่าพุ่นครับ เอา บ่แม่นพี่น้อง <laughs> ผึ้งแต้ครับ หรือว่าผึ้งเขาจีครับผม พุ่นอีกดอกครับ เขาจีอีกแล้วครับผม พุ่นครับ อีกดอกครับ บางคนเพิ่นก็พาเอิ้นเขาเห็ดผึ้งเขาจีพี่น้อง บางคนก็เอิ้นเห็ดผึ้งแต้ครับ อีกดอกครับ ครับพี่น้อง โอ้ย ดอกนี้ครับ บานเปิงเทิงเลยครับ โอ้ บ่ได้พี่น้อง เอาไว้ โอ้ย กะต่าพ่อบอมเต๊ะ <laughs> โอ้ย พี่น้อง เอาเห็ดก่อนครับ เอาเบิ่งดอกนี้ก่อนครับ ดอกนี้พอได้อยู่บ่เนาะครับผม โอ้ย สุบเข้าปลายตีนพอดีครับเนาะ โทษเด้อพี่น้อง เอาพอได้อยู่ครับ ผึ้งไข่ครับ เอาครับ ตอนนี้ก็พาพี่พาน้อง พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับผม นี่ครับ ยอดได้ยอดหมานของพ่อบอมเต๊ะครับผม ก็ได้เต็มกะต่าอยู่ครับผม ก็ได้แกงกินบ่เบิดครับผม ก็พูนกะต่าโจโกเลยครับ ก็มีสิเห็ดเผิ้งดำ เห็ดเผิ้งกอ <laughs> เห็ดเผิ้งไข่ เผิ้งแดง มีคู่เผิ้งครับผม เห็ดรวมๆ ครับผม ก็ได้เต็มตาอยู่ครับผม ก็มันๆ อยู่มื้อนี้ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกคำติชม ทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะครับ ครับ ขอฝากอีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพ่อบอมเต๊ะเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ลุ้นคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ